มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอนนาเคลียร์กระติก จากเหตุการณ์ที่แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงสาววัย 37 ปี เกิดเหตุตกเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม เมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดค่ะ 26 กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ได้พบกับแตงโมนิดานะคะ เวลา 13:10 น.โดยร่างนั้นลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามท่าน้ำพิบูลสงครามห่างประมาณ 300 เมตร โดยส่งไปที่โรงพยาบาลตามที่ได้เสนอข่าวนะคะ ซึ่งจากเรื่องของการจากไปของนักแสดงสาวทำให้ทางครอบครัวแล้วก็ชาวออนไลน์ ตั้งคำถามกับกระติกผู้จัดการของแตงโมในหลายๆประเด็นนะคะ ทั้งการไม่แจ้งข่าวครอบครัวเข้าให้การกับตำรวจช้า รวมถึงสงสัยว่าเป็นคนลบภาพในอินสตาแกรมของแตงโมหรือไม่ หลังมีผู้พบว่ามีบางภาพใน IG ถูกลบหายไปค่ะ ล่าสุดนะคะ แอนนาทีภูเพื่อนสนิทของแตงโมเปิดเผย ได้เคลียร์เรื่องดังกล่าวกับกระติกแล้วนะคะ โดยกระติกได้เล่าทุกอย่างหมดแล้ว มีสภาพไม่ค่อยดีพอสมควร สมบัติของโมก็คือของโม กระติกไม่ได้รับอะไรนะคะ เช็ค account ใน IG ไม่มีใคร login ค่ะ สิ่งที่ทำสุดท้ายก็คือแต่งหน้าให้เพื่อน จัดงานให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย โดยระบุด้วยว่าคุยกันยาวมาก ถามทุกข้อสงสัยหมดแล้ว ที่เหลือให้ตำรวจกับผลทางนิติวิทยา ถ้าตรงกันก็จบ ส่งเพื่อนไปในที่ที่ดีค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมนิดาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ